ต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยค่ะ เมื่อตัดสินแล้วค่ะ คุณจูนเพ็ญชุลีภรรยาของคุณหนุ่มกะลานะคะ หลังเธอนั้นเนี่ยชนะคดีหลังยื่นฟ้องสาวมือที่สาม โดยศาลค่ะสั่งให้สาวมือที่สามต้องจ่าย สี่ ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ย โดยงานนี้นะคะ ทีมข่าวไทยนิวบันเทิงก็ได้โทรไปสอบถามกับทางด้านของทนายพัฒน์ค่ะ ซึ่งได้รับการยืนยันแล้วค่ะว่าคุณจูนเพ็ญชุลีเนี่ยชนะคดีแล้ว ซึ่งทางด้านฝั่งจำเลยนะคะ จะต้องชดใช้เงินเนี่ยเป็นจำนวน สี่ ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ย ซึ่งจะมีผลเริ่มจ่ายทันทีค่ะ แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าฝั่งจำเลยนั้นจะเริ่มจ่ายเมื่อไหร่ และทางด้านของจำเลยนั้นนะคะ จะยื่นอุทธรณ์ฎีกาหรือไม่ และทั้งนี้ค่ะทางด้านของฝั่งจำเลย แล้วก็คุณจูนเพ็ญชุลีนะคะ ก็ยังไม่ได้มีการเจรจาเป็นการส่วนตัวกันค่ะ และในวันนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านนะคะ มาย้อนเปิดสินสอดของคุณหนุ่มกะลา ที่สู่ขอคุณจูนเพ็ญชุลีนะคะ หลังศาลตัดสิน ซึ่งอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลค่ะ ว่าทำไมสาวมือที่สามเนี่ยจะต้องจ่ายเงินถึง สี่ ล้านบาทโดยหลังศาลตัดสินค่ะ ทางทนายพัฒน์ทนายส่วนตัวของคุณจูนเพ็ญชุลี นั้นก็ได้มีการเผยเหตุผลค่ะ ว่าทำไมฝั่งสาวมือที่สามเนี่ยต้องจ่ายเงินเป็นจำนวน สี่ ล้านบาท โดยทางด้านของทนายพัฒน์ค่ะได้มีการระบุข้อความเอาไว้ว่าคำพิพากษาวันนี้โดยให้เหตุผลสรุปรวมๆได้ว่า หนึ่ง ประเด็นว่าจำเลยกระทำผิดหรือไม่ เหตุผลคือมีตัวโจทก์เบิกความ พร้อมพยานเอกสารที่เป็นภาพถ่าย รวมถึงคลิปวิดีโอที่จำเลยกับสามีโจทก์แสดงออกต่อคนทั่วไป มีการไปเที่ยวด้วยกัน มีการไปเลือกซื้อสินค้า รวมถึงจำเลยเคยพูดกับพี่สาวของจำเลย รับว่าคบหากับสามีโจทก์มาแล้ว สอง ปี ซึ่งรับฟังได้ว่าจำเลยแสดงตนโดยเปิดเผยกับสามีโจทก์อันทำให้โจทก์นั้นมีสิทธิ์เรียกค่าทดแทนได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าสองสาม วรรคสอง และประเด็นเรื่องค่าเสียหายเหตุผลคือโจทก์นั้นสำเร็จการศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรีและประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัท โจทก์กับสามีโจทก์มีการแต่งงานตามประเพณี มีสินสอด หนึ่งล้านบาทในการแต่งงาน มีการแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชน ทั้งก่อนเกิดเหตุครอบครัวของโจทก์นั้นมีความสุขดี แต่ต่อมาทำให้ครอบครัวนั้นแตกแยก ขาดความรักความอบอุ่น ถึงขั้นต้องรักษาพยาบาล เมื่อพิเคราะห์ถึงพฤติการแล้ว จึงกำหนดค่าทดแทนให้จำเลยชำระแก่โจทก์เป็นเงินจำนวน สี่ ล้านบาท พร้อมด้วยดอกเบี้ยตามกฎหมาย ผมสรุปได้เท่านี้ เพราะต้องคัดคำพิพากษาฉบับเต็มอีกครั้งครับ เรื่องนี้เป็นวิทยาทานให้แก่สังคมโดยรวมครับ ต่อไปก็รอดูว่าจำเลยจะอุทธรณ์ตามสิทธิ์ของจำเลยหรือไม่นะครับ ถ้าถึงที่สุดเมื่อไหร่ก็บังคับคดีตามกฎหมายต่อไป